เอาโอเคไป
ครับ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกนะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณพ่อ เสริมผาบชมพูนะครับซึ่งท่านอยู่บ้านดอนหันบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น วันนี้ได้ทราบข่าวว่าคุณพ่อเสริมเนี่ย รับประทานโสมมาคานะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัท พี เอส พัทรับประทานแล้วประทับใจนะครับ คุณพ่อก็เลยอยากจะมาเล่าประสบการณ์ดีๆให้กับเพื่อนเพื่อนสมาชิกฟัง คุณพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมคุณพ่อครับ คุณพ่อ ใครไปแนะนำให้รู้จักกับเสริมโสมมาคาครับพ่อครับ
อาจารย์ชัยพลเป็นคนไปแนะนำบอกเอาไปลองกินดูที่ลุงเสริมว่างั้น
ครับ ครับ ครับผม
ชิมเอาให้กินฟรีนะลองลองดูที่ไอ้ที่ปวดขามันเป็นไง
นะครับ อ๋อเดี๋ยวนะฮะ
เออ
คุณพ่อมีอาการก็คือปวดขา
ปวดขาเดินไม่ได้
กี่ปีฮะกี่ปีฮะ
ปวดมาสองสามปีแล้ว
สองสามปี เหตุเหตุเกิดจากอะไรครับคุณพ่อ
เกิดจากตกที่สูงลงมาที่ที่พื้นดินน่ะ
อ๋อ
สามเมตร
สามเมตร
ตอนตกที่แรกไม่เป็นไร
ครับ
พอสองสามเดือนสี่เดือนมาขา
ครับ
ปวดไปหาหมอไป
ครับ
เขาก็บอกว่ากระดูกมัน มันยังไงกระดูกมัน กระดูกทับเส้นเออเส้นทับกระดูกเออกระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้น กระดูกทับเส้นประสาท
เส้นประสาท
คงจะเป็นอย่างนั้น แล้วปวดมาสามปีเลยครับพ่อ
มันเป็น อ่าปวดมาปวด
แล้วหลังในช่วงที่ปวดเนี่ย คุณพ่อได้ไปใช้การรักษากับแพทย์แผนปัจจุบันไหม
ไปคลินิกเราไปโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลศูนย์คลินิกหมอสมบูรณ์ไปฝังเข็ม ไปนวดไปดึงไปทุกอย่างไปทั่วไปหลายๆจังหวัดแต่ไม่ไม่หาย
แสดงว่าไปทุกขนาน
ไปทุกขนาดได้ยินพอได้ยินชื่อว่ามีหมอดีที่ไหนไป
ไปทุกขนานว่างั้นเถอะ ครับ อยากจะหายใช่ไหมครับพ่อ
อยากหายมันทรมาน
ครับผม
ปวดทรมานเหลือเกิน
แล้ว ครับผม ก็สามปีนะที่ต้องไปหาหมอแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายไปเยอะไหมครับคุณพ่อ
โอ้เสียไป ไม่ได้เขียนไว้เยอะเลย
ก็ก็เยอะพอสมควรนะสามปีนะก็เยอะ
แต่ละครั้งไหนแต่ค่าน้ำมันไหนแต่ค่าอยู่ค่ากินเดินทางไกล ไม่จะไปทั่วไปหมดเลย
ครับ แล้วทีนี้ครับพ่อที่อาจารย์ชยพลเขาเอาไปให้คุณพ่อได้ทดลองเนี่ย อ่าทานประมาณเท่าไหร่ครับ
เขาให้ซองเดียวก่อนเขาว่ากินสองครั้งนะเขาว่า
อ๋อ นะครับ
กินเช้ากับเย็นนะเขาว่า
ครับ
วันนั้นก็เลยพอดีตกประมาณ สามทุ่มนี่แหละ
ครับ
ดูข่าวแล้วดูแลก็เลย ลองฉีกแล้วก็ผสมน้ำกิน
ครึ่งซอง
ครึ่งซอง
ทานครึ่งซองเขาให้ซองหนึ่งแต่พ่อทานครึ่งซองก่อนนอน
ทานครึ่งซองก่อนก่อนนอน
ดูทีวีจะจะเข้านอนก็เลยชงกิน
ชงกิน
ครับ พอชงกินแล้วรสชาติโอเคไหมพ่อ
รสชาติใช้ได้โอเคอยู่
ดีนะครับ ครับผม แล้วพอชงกินปั๊บตอนเช้าเป็นยังไงบ้างครับคุณพ่อ พอตื่นมาปั๊บ
พอตื่นประมาณตีสองตีสามเนี่ยรู้สึกแปลกๆขาไม่ปวด
อ๋อ
ได้ลุกขึ้นมา
จากปกติปวด
ปวดลุกเข้ามาห้องน้ำก็เดินมาได้ดีๆอยู่เนาะ
ครับ
อ้าวแปลกๆแล้ว
ครับ
ก็มีบ้างปวดอยู่หรอกแต่นิดหน่อยนะวันนั้นนะเริ่มแรกเนาะ
เดี๋ยวนะครับคุณพ่อผมถามเพื่อความมั่นใจของสมาชิกนะครับคุณพ่อ
นิดหน่อย
คุณพ่อทานก่อนนอนแค่ครึ่งซอง
ครับ
ตื่นเช้ามาประมาณตีสามคุณพ่อเดินเข้าห้องน้ำได้
เข้าห้องน้ำได้
ซึ่งปกติคุณพ่อเดินได้ไหมครับ
เดินได้แต่ขยกขยก
โอ้เดินได้แต่แต่ปวดต้องเขย่งครับ
ขย่งปวด
แค่ครึ่งซองนี้นะพ่อนะ
ปวด อ่าแค่ครึ่งซอง
ตื่นเช้ามาปั๊บจากที่เคยปวดต้องเขย่งนะครับ
ต้องขย่งต้องเดินต้องหาจังหวะนะ
อืมครับ
ต้องหาจังหวะเดินไม่ใช่ว่าจะเดินออกไปได้เลยต้องตั้งหลักก่อน
ครับ
ตั้งหลักก็ค่อยเดินไป
ครับผม แล้วหลังจากนั้นเป็นไงบ้างครับ
ก็พอตื่นเช้ามาก็เดินไป ไปฟาร์มหมูไปคอกหมูเดินไปได้
อ๋อ
เดินไปแล้วก็ไปปิดไฟคอกหมูแล้วกลับมาได้ไม่ไม่ต้องนั่งนะ
อ้าวเหรอ
ธรรมดาไปไม่ถึงนะ
ธรรมดาเป็นไงครับพ่อ
ธรรมดาเดินไปประมาณยี่สิบสามสิบเก้าเนี่ยต้อง ต้องนั่งก่อน
ต้องนั่งก่อน
ไม่นั่งก็ต้อง
เพราะมันปวด
ต้องหามันปวด
โอ้
มันดึงลงสะโพกลงมาขาแข้งเนี่ยดึง
ตั้งแต่ตั้งแต่บั้นเอว
ตั้งแต่สะโพก
บั้นเอวลงสะโพกบั้นเอวลงมา
สะโพกลงมามาขาแข้ง
ลงมา ขาแข้ง ปกติเนี่ยนะฮะก่อนที่ทานโสมมาคาเนี่ยปกติคุณพ่อจะตื่นนอนตื่นมาปั๊บถ้าจะเดินก็คือเดินไปสักยี่สิบเก้าต้องพักก่อน
เดินไม่ได้ต้องตั้งตั้งหลักก่อน
ต้องตั้งหลักก่อน
ต้องไปประมาณยี่สิบสามสิบเก้าต้องนั่งก่อน
นั่งก่อนเพราะมันปวด
ไปต่อไม่ได้หรอก
มันปวด
ปวดหน้าขยเยเลยนะ
อ๋อแล้วพอทานโสมเป็นไงครับ
วิ่ง ทานโสมแล้วเดินได้
อ๋อ
เดินไปแล้วก็เดินกลับมาได้เอ๊ะอะไรแบบ
ตกใจเลยใช่ไหม
ตกเอ๊ะแปลกทั้งดีใจทั้งแปลกเลยพูดให้ยายฟังรีบมาซื้อเลยแหละเออ
โอ้ ใช่ไหม
เออ
ได้ข่าวว่าโทรตามป๋าชัยพล
โทรตามป๋าชัยพลเพราะว่าอาการดีขึ้น
ให้เอาไปส่งเลย ครับ ครับผม
เขาเขาก็เลยแนะนำว่าให้มานี่แหละก็เลยมา
ให้มานี่ก็เลยมาซื้อ
เออก็เลยมาซื้อไปกินต่อให้มันต่อเนื่องไปเลย
โอ้ก็สมาชิกครับก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับที่ปวดแข้งปวดขาอยู่ประมาณจากการตกจากที่สูงอยู่ประมาณสองปีรักษายังไงก็ไม่หายหลายขนาดเหมือนกันก็ถือว่าทรมานอยู่ตั้งสามปีใช่ไหมครับ
ครับ ไม่หาย ยิ่งแก่ยิ่งปวดขึ้นเรื่อยๆนะ
ครับผมอ้าวพูดแก่นี่คุณพ่ออายุเท่าไหร่ตอนนี้
เดี๋ยวนี้ก็หกสิบสอง
หกสิบสองอายุหกสิบสองแล้ว
ครับ
นะครับปวดแข้งปวดขาอยู่สามปีทรมานมากใช่ไหมครับพ่อ
ทรมานจนขาลีบหมดแล้ว
แล้วครับ
เดี๋ยวนี้ขามันลีบแล้วทางซ้ายเนี่ยลีบหมด
อ๋อแต่โสมตัวนี้มันอาจจะคงไปมีปฏิกิริยาทำให้ร่างกายทำให้เส้น
อาจจะช่วยเออ ผม
ต่างๆเราดีขึ้นนะครับ
ตรงนี้ก็ซื้อไปกิน
ครับผมคุณพ่อทานตั้งแต่วันนั้น
เพราะว่า
ผมลืมถามว่ากี่วันแล้วครับ
ก็ได้สี่วันเนี่ยสี่วันนี้สี่สี่ห้าวันนี้แหละประมาณนี้
ฮะ แค่สี่วันเอง
อ่าแค่สี่วัน
ครั้งแรกทานครึ่งซองก็เดินไม่เหนื่อยเริ่มไม่ปวด
ไม่ปวด
แล้วคุณพ่อทานมาสี่วัน นอกจากอาการที่คุณพ่อปวดขาที่มันดีขึ้น แล้วมีอาการอะไรอีกครับที่คุณพ่อรู้สึกประทับใจ
ก็มีอาการเหมือนกับว่านกเขาจะขัน <laughs> โอ้ยพูดแล้วก็ไม่อยากพูดเลยเนาะ
เอา เอาแล้วเอาแล้ว เอ่อมีอาการเหมือนนกเขาจะขันเอาพ่อเล่าได้พ่ออยู่กับผมสองคนไม่เป็นไร
วันนั้นอันนี้แหละวันที่สองมาเอ๊ะตื่นขึ้นมาปวดโทษนะปวดเยี่ยวเนาะ
ครับ
ก็เลยมันรู้สึกแข็งตัวหน่อยนึงเอ๊ะแปลกเลยธรรมดามันจะอ่อนช้อยเหมือนกับดักแด้เลยเหมือนดักแด้แหละ
เออ เลอ เลอเอาไงไหนไหนไหนถาม
เออ เออ
หลังจากทานโสมมาคาครึ่งซองตื่นเช้ามาเดินเดินเหินได้
เดินเหินได้
แล้วก็ตอนนี้นกเขามันเริ่มจะตื่นขึ้นมาขัน
<laughs> ใช่
ซึ่งปกติผมถามหน่อยครับว่าคุณพ่อได้ได้คุยกับ คุณแม่เนี่ยเดือนละกี่ครั้ง
ไม่เดือนไม่ต้องว่าเดือนหรอกสองสามเดือนครั้งหนึ่งยังยากอ่ายังยากเลย
ก่อนหน้านี้นะ
เฉพาะคนเดียวนะแต่คนอื่นไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่
อ๋อ
สำหรับผมนี่สองสามเดือนนี่ครั้งหนึ่งยาก
แต่แต่ ตอนแรกทานครึ่งซองคุณพ่อเดินเดินขึ้นทีนี้ที่ว่านกเขาจะขันเนี่ยคุณพ่อกินกี่ซอง
มันแปลกๆแล้วเออ กินมาประมาณ สองสามซองเนี่ยแหละ
สามซอง
อ่าประมาณสามซอง
สามซองอาการนกเขามันเริ่มจะลุกขึ้นมาขันแต่ปวดแข้งปวดขาเนี่ยภายในครึ่งซองก็หาย
ก็ มันยังไม่หายสนิทแต่มันหายหายไปมากแล้ว เดินได้ถือว่าเดินได้ถือว่าดีมากเลย
อ๋อ ครับ ครับผม
เออ
ตอนนี้อายุหกสิบสองปีใช่ไหมครับพ่อครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่านกเขามันจะขึ้นมามีชีวิตชีวาเหมือนเดิมนะครับคุณพ่อครับโอ้ก็สุดยอดคุณพ่อเอาอย่างนี้ถ้าเผื่อมีใครอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมกับคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อบอกได้ไหมครับว่าหมายเลขโทรศัพท์ของคุณพ่อให้เขาติดต่อได้ไหมฮะ
ครับ หมายเลขโทรศัพท์ผม
สะดวกอยู่ใช่ไหมครับโอเคครับ
อ่าติดต่อได้สะดวกครับ
คุณพ่อเสริมผาบชมพูหมายเลขโทรศัพท์ครับ
ครับ ศูนย์แปดเก้า
ครับ
เจ็ดหนึ่งสามห้าสี่สามเจ็ดครับ
ครับ
ติดต่อได้ทุกเวลา
ครับโทรศัพท์ไปได้สอบถามได้ว่าอาการต่างๆเนี่ย
สอบถามได้ ไปเยี่ยมก็ได้
ที่เขาไปสัมภาษณ์เนี่ย
ครับ
มันเป็นความจริงไหม
ครับ
อยากจะสอบถามรายละเอียดว่าทานยังไงมันดีขึ้นยังไงก็สอบถามได้ตามหมายเลขโทรศัพท์
ไปถาม ถามยายอยู่บ้านผมแล้วก็ถามลูกถามหลานทั้งคุ้มทั้งบ้านเขารู้จักหมดว่าผมปวดขา
ครับโอ
รู้จักทั้งผู้ใหญ่บ้านกำนันรู้จักหมดว่าผมไปไม่ได้นะ
้ อืมใช่ครับ
เดินไม่ได้
สอบถามได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า สี่ สาม เจ็ด
ครับ
แต่ถ้าอยากไปเห็นตัวจริงๆ
ก็
ไปที่ไหนที่ไหนครับพ่อ
ไปนี่แหละบ้านดอนหันนี่แหละครับ
บ้านดอนหันตำบลบ้านฝางอำเภอ
ครับ
อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับคุณพ่อเสริมผาบชมพูครับคุณพ่อสุดท้าย
อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นครับ ครับ
มีความประทับใจอะไรอยากจะเล่าให้เพื่อนเพื่อนสมาชิกฟังครับ
ครับก็อยากให้เพื่อนสมาชิกที่ปวดขาหรือว่ามีอาการยาเย็นอยากให้ทานโสมนาคานี่ ลองดูว่าจะจริงเหมือนผมพูดไหม
ครับ
เออผมทานแล้วขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่ดีน้อยๆนะดี
ทานที่ดี
ถือว่าต้องรีบมาหาซื้อล่ะเออ
ครับจากที่ปวดอยู่สามปี
จากที่ปวดมาหลายๆปีนี้มันมาดีขึ้นตอนนี้ก็
ครับ
มันที่ไปหาหมอหาฝังเข็มหา ทั้งกระทั่งหมอผียังไปหาเลยไม่ใช่ธรรมดา
ครับผม
มาเจอโสมนาคานี่ ผมว่า
ประทับใจ
ประทับใจมากแล้วก็เชื่อได้เชื่อถือได้
ครับ ครับทราบทราบอีกอย่าง
อยากให้สมาชิกลองดูครับ
ทราบอีกอย่างหนึ่งคุณพ่อเห็นว่ามีโรคประจำตัว
ครับโรคเบาหวานครับ
เป็นเบาหวาน
เป็นเบาหวานด้วย
ครับเป็นมาทราบว่าเป็นมากี่ปีแล้ว
ก็ประมาณนี้แหละสามปี
มาสามปีใช่ไหมครับพ่อ คือปวดแข้งปวดขานี่มันก็อาจจะเกิดจากอุบัติเหตุนะพ่อเนาะ
ครับอุบัติเหตุ
แต่ส่วนเบาหวานเนี่ยก็คงจะมันก็อยู่ที่ภายในเรานะครับพ่อ
กรรมพันธุ์
แสดงว่าตัวโสมมาคานี่ก็ไม่ได้มีปัญหากับคนที่เป็นโรคเบาหวาน
ครับไม่มีหรอกครับ
สามารถที่ทานเพื่อที่จะดูแลฟื้นฟูร่างกายตัวเองได้
ฟื้นฟูได้เพราะว่าผมทานแล้วมันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอาการมันดีขึ้นเยอะเลย
ครับ ครับ โอ้เยี่ยมเยี่ยมครับก็คงจะถ้ามีประสบการณ์ดีๆจากคุณพ่อก็คงจะต้องขอให้คุณพ่อมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังอีกเนาะ
ครับ
ครับ